ท่านสาธุชนบ,บริษัททหลายพระเศษหน้าก่อนได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับว,วัดบารมโค แต่ความจริงก็เกี่ยวกับเรื่องเฉพาะที่ว่าจะต้องไปวัดบรรนุโคทิ้ง่ต้องพลาดเพียงเรื่องอื่นไปบ้างก็เพราะว่ามีหนังสือฉบับหนึ่งที่ว่าคุณอรุณชยันโตซึ่งเป็นรองเจ้าวาดนำมาส่งให้ท่านมีหน้าที่ตรวจสอบจดหมายแล้วก็ตอบจดหมายส่งใบโมทนาในจดหมายแจ้งมาว่าเขตส่งที่ เที่ส่งมาจริงๆเขาประทับตรามาจากสำเสรนในดังเทพ <c oughs> ตามยหมานี่ดีมากทั้งนี้เพราะอะไรก็าอาตมากำลังจะเล่าเรื่องความเป็นมาให้พระทราบว่าคนเราเกิดมาในโลกความจริงตอนนี้จะพูดเรื่องตาย,ตายกันนะเรื่องตายของงดไปก่อนถ้าทำใจดีไม่ได้ก็ตายไม่ดีเหมือนกันตายแล้วไม่ดี จดหมายฉบับนี้พูดมาดีมากกำลังค้นหาจดหมายที่คนด่ามาจตาความจริงมันบินร้อยร้อยฉบับเขาด่าด่ามาแต่มาก็เก็บเก็บเก็บเพราะมันได้เศษกระดาษจะใช้ถามความรู้สึกไปยังไงไม,ไม่รับจดหมายก็ต้องตอบว่ามันชิน,นแล้วถูกด,ด่าที่ใจด้านมันชินไม่มีความรู้สึก แต่บังเอิญจริงๆกําลังค้นหาจุดหมายด่าจดหมายด่าอยู่ก็มาเจอจุดหมายฉบับนี้ที่ส่งมาพอด,ดีเธอเขียนว่าลงว่าวันที่สิบสิงหาคม2,527ั่จ็านหน้าวสิทธิ์หลวงพ่อปานขนานแท้อำเภอเสนนาจังหวัดพระนครเสียยุธยาเรียนมหาวิระทาวารโลดิงดำเราได้ยินกิติศัพท์ ของเจ้าโด่งดังมากมานานแล้วโดยเฉพาะในกรมทหารในวังและในกรุงเทพการแสวงหาชื่อเสียงการแสวงหาชื่อเสียงลาบยศสุขสรรเสริญของเจ้านั้นเจ้าอาศัยบุญบารมีของพ่อปานเป็นสะพานแล้วก็เป็นบันไดในการเดินไปสู่สามกอคือกิน กามเกียรติของเจ้าเดี๋ยวขออยากสั่งลำบากหน่อยแล้วก็เรารู้ประวัติของเจ้าได้ดีเราจะกล่าวพอเป็นสังเขปให้เจ้าฟังเจ้าบวชมาจากที่อื่นแล้วมาอาศัยอยู่ที่วัดบานขุนเ <c oughs> จ้าไปได้เป็นคนสนิทสนมกับหลวงพ่อปานเหมือนดังที่เจ้าเขียนโกหกชาวโลก ไว้ในน้ำสีของเจ้าแต่เจ้าได้บังอาจเอารูปเอารูปจำลองซึ่งท่านได้ทำเองไว้กับมือใส่ปีเป็นปีดีเอาไปยำหน่ายจ่ายแจกที่ไรได้เงินมาจานวนมากแต่ก็เจ้าไม่เอาเงินเข้าวัดเจ้าใช้วิธียักยอก ไปเป็นส่วนตัวและในช่วงนั้นชีวิตของเจ้าก็มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาผัวพันด้วยซึ่งชาววัดบารงโคเวลานั้นเขาเรียกเจ้าว่าเจ้าเละ,เละ,เละระความประพฤติของเจ้าตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเจ้ารู้ตัวของเจ้าได้ดีว่าวิบากกรรมของเจ้าจะเป็นอย่างไร สาเหตุอะไรเจ้าจึงออกมาจากวัดบันโคเจ้าถูกวิสุอุมบาสุขุมบาศิกาฆราวาดขับไล่เจ้าออกมาจากวัดบันโคเพื่อความโกหกจอมกระล่อนของเจ้าเรายกย่องให้เจ้าเป็นนักโกหกเอกในโลกแต่น่าชื่นใจนะเจ้าระเจ้าจงตั้งใจอ่านให้จบ เรามีความหวังดีกับเจ้าจึงเขียนมาเตือนสติแต่มันก็สายไปแล้วเพื่อนเอ๋ยที่เจ้าจะกลับตัวเจ้าทํากรรมใดไว้ย่อมรับผลกรรมนั้นตถาคตกล่าวเจ้าไม่ใช่พระอราหันต์แต่เจ้าประกาศตัวว่าเป็นพระอราหันต์เจ้าอ้างอิงว่าพระพุทธเจ้าเป็นปู่ของเจ้าเจ้ากล้าพูดโอดอุตริมนุสธรรม ที่ไม่มีในตนให้ประชาชนหลงเชื่องมงายอยู่ความโกหกกะล่อนของเจ้า <c oughs> ดังนั้นเราขอปรับอบัติปร,ราชิกข้อที่สีแก่เจ้าคืออุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนพระพุทธองค์ทรงอุปมาพิสุผู้ปร,ราชิกว่าอุปมาเหมือนยอดตานยอดด่วน หรือคนคอขาดปิดประตูสวรรค์นิพพานโดยเด็ดขาดอาบายภูมิสีเท่านั้นที่จะเปิดประตูรับเจ้าเจ้าเรระไม่มีใครบันดาลให้เจ้าไปอาบายภูมสีแต่ตัวของเจ้าทำตัวของเจ้าเองน่าเสียดายพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าจงเป็นพิสุมาเถิดนั่นแหน่คนไม้ นั่นแน่เรือนว่างเธอจงนั่งอะไรวะจงนั่งขยงเพ่งฌานเจ้าจงนั่งเพ่งฌานไปเถิดแต่ตรงนั้นแต่ตรงถิ่นตรงก่อนข้ามกับเจ้าทําตัวเหมือนกับทัพพีที่ไม่รู้รถแกนเทเนาสอนเขาแต่ตัวเองไม่ปฏิบัติเจ้าจึงต้องรับผลของกรรมแบบนี้ เจ้าเละละเจ้าคือคนห่มผ้าเหลืองไม่ใช่พระศินหา้าข้อของเจ้ายังไม่มีเลยแล้วเจ้าจะไปรับไปรักษาศินสองร้อยี่สิบเจ็ดได้อย่างไรเวลานี้จิตของเจ้ามีแต่ความเร้อนรุ่มหลงนั่นแหละอบาัยภูมิสีเปิดรับจะแล้วผู้หวังดี <c oughs> นี่รวมความว่าเป็นจุดหมายของผู้หวังดี สถานที่ส่งเป็นสถานที่ทำการไปกรณีที่สามเสนคำว่าทับตรามาอย่างนั้นนะเรื่องนี้มาอ่านเพราะอะไรก็ว่าสงสารคนเขียนคนเขียนบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของพ่อปาน,นานขนาดแท้ความจริงน่าจะต่อดั้งเดิมลงไปด้วยนะแล้วก็บอกว่าหลวงพ่อปานอำเภอเส้นนาอุธยา ต่อตัวเองกับไม่กล้าเขียนชื่อมาและไม่กล้าบอกที่อยู่ความจริงหนังสือฉบับนี้มันเป็นบัตรสนเท่ด้วยก้นดาเพื่อนบิสุทสมันเนรผมเห็นว่าการที่ท่านดา่าและด่ามาเป็นบัตรสนเทนี้ถ้าบังเอิญผลเป็นจริงตามนั้นมันก็ไม่อยากไม่มีใครอ่านด้วยนี่ นอกจากว่าคุณอรุณซึ่งไปรองเจ้าวาดค <c oughs> ือไปรองเจ้าวาดพระธาตุทรงเธออ่านคุณอรุณอาจจะรู้หนึ่งองค์รู้ก่อนผมแล้วก็ผมเมื่ออ่านผมก็รู้อีกคนหนึ่งถ้าหนังสือถึงผมผู้ฉีกทิ้งก็ไม่ได้ประโยชน์เลยเป็นคำด่าของท่านผู้นี้ไม่มีประโยชน์เน่เพื่อสงเคราะห์ท่านและส่งเสริมท่านให้มีประโยชน์ ผมจริงเอาหนังสืออันนี้มาอ่านให้มันดาพวกท่านฟังว่าตามธรรม,มดาคนเราเกิดมาเนี่ยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านติโลเกอ,อนินิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกท่านพวกนี้ท่านบอกว่าผมเอาหลวงพ่อปานไปนสะพานอันนั้นจริงเพราะยังไงไงผมก็ต้องเกาะหลวงพ่อปานเพราะปานเป็นบุรพาจารย์ของผม แต่ว่าตอนหนึ่งท่านบอกว่าผมบวชมาจากที่อื่นาอาศัยวัดบัร,บรงโคอยู่ตอนนี้เลยเกิดความเข้าใจว่าท่านพวนี้ไม่รู้เรื่องจริงของวัดบานโคเลยความจริงที่ผมจะบวชหพปานเป็นเจ้าภาพเป็นผู้จัดการพนพระคูรัตนาภิรม์วัดบันแผนเจ้าหน้าตำบลเป็นอุปชา น้งพ่อเล็กเป็นกรรมาวาจา,าจารย์อาจารย์เจอเป็นอนุสาวนาจารย์และก็หลวงพ่อปันให้สิ่งก่อนตอนให้สิ่งแนนี้มาตอนหนึ่งท่านบอกว่าเอารูปเหมือนหลวงพ่อปันทำเองและก็ไปแจกไปแจกไปทําการเรียรายกบรรดาประชาชนได้เงินมากไปส่วนตัวีตอนนี้หนักใจหน่อยส่วนตัวเนี่ยผมไม่มีกระเขาอยู่แล้ว แต่ความจริงแต่ผมจะหาเงินส่วนตัวมันก็ไม่ยากผมเป็นนักเทศอยู่แล้วนี่ผมเป็นทั้งนักเทศเป็นทั้งนักสวดสังหะเงินเหลือหลายผ้าจีวรก็เยอะได้ปีละมากๆแต่ก็ไม่เคยเหลือแจกหมดอันนี้ก็บอกที่ปัญดาพิสุเสมเนววาสุบริการไล่มาก็ไม่เห็นวิใครเขา,าไล่ เพื่อผมป่วยผมไปกับหญิงเขาไล่เขาก็มาหากันก็มีคนกลุ่มน้อยเท่านั้นที่แสดงความไม่พอใจแล้วก็มาขอของนิดหน่อยผมไม่ให้ขณะที่ป่วยก็มาขอเครื่องไฟฟ้าจะไปใช้ผมก็ไม่ให้เพรเป็นขอสงฆ์เขาก็ไม่ชอบใจ <c oughs> แล้วมีอะไรอีกเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงในวัดวันมคน,นี่ไม่มีเรื่องผู้หญิงยุ่งเลยส่วนใหญ่เนี่ย แต่มีอยู่คราวหนึ่งผมจําไม่ได้ว่าผมบวชในพรรษาที่สองหรือที่สามที่สามจำไม่ได้ตอนนั้นมีคนคนหนึ่งบวชแล้วก็ย่องเข้ามุดมุ้งเข้าไปอาไปนอนในมุ้งของลูกสาวคนที่มารักษาตัวที่มาจากกรุงเทพพอรุ่งขึ้นหลวงพ,พ่อปานทราบจากคนพูดกันก็เรียกไปสอบสวนเงียบเงียบ มื่อทราบเขาตามความเป็นจริงท่านเอาเงินให้80บาท <c oughs> บอกไปไปซื้อเครื่องศึกเสียแล้วออกไปจากที่นี่ที่ตอนนี้บรรดาท่านังหลายอาจจะคิดว่าหลวงพ่อปาอาเงินอะไรมาใช้ความจริงหลวงพ่อปาทรัย์สินส่วนตัวของท่านมีที่เป็นครวาตท่านยังมีอยู่ท่านอาจจะเอาเงินตอนนั้นช่วงนั้นมาใช้ก็ได้ถ้าบังเอิญเป็นเงินถวายส่วนตัว ท่านใช้อย่างนั้นก็ไม่ผิดเป็นการทําให้คนอเป็นการกําจัดคนที่สร้างความเสียหายออกไปจากบัด <c oughs> แล้วก็รายนี้สําหรับเรื่องนี้นะมีเรื่องเดียวที่วัดดงโครเรื่องผู้หญิงนอกานั้นก็ไม่มีใครอีกแต่ผมเข้าใจว่าคนเจ้าของบัดสนเทนีรู้เรื่องนี้ดีกว่าคนอื่น ราะอะไรไหมพราสำนวนที่พูดมาในบัตรสนเทศเนี่เหมือนกับสำนวนของเขาเมื่อสมัยที่เขาบวชถ้าถามว่าผมรู้ตัวไหมก็อันนี้ก็ขอไม่ตอบละมั้งก็มีอะไรอีกผมก็จําไม่ค่อยได้อ่านไปคาว่าโออตริมนุสธรรมอันนี้ก็เป็นเรื่องของชาวบ,บ้านจะได้รู้แล้วพบฝึกคนได้เป็นแสนแสนคนแล้วการที่เรียกพระพุทธเจ้าว่าปูนี่ผมไม่เคยเรียก ผมเคยบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อผมพระทุกองค์ต้องถือว่าเป็นลูกของพระเจ้าทุกคนแล้กวก็อะไรอีกเนาะอ่านไปก็จาไม่ค่อยได้หนางสีอผมอ่านใหม่ๆนะอ <c oughs> ีตอนหนึ่งเขาบอกว่าผมอวดตัวเป็นพระหรหั์ผมก็เคยบอกกับท่านแล้วว่าผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นพระาราหั์มีบางท่านพยากรณาว่าผมเป็นพระหรหั์บ้าง บางท่านก็บอกว่าผมไม่ใช่พระอรหันต์เป็นพระผู้ทรงฌานผมก็ปฏิเสธไปหมดแล้วว่าผมไม่ยอมรับทั้งความเบื่อรหันต์และผู้ทรงฌานให้ทุกคนมีความเข้าใจว่าผมต้องการอย่างเดียวคือโบทเพื่อความพน้นข์มันจะพ้นได้แล้วไม่ได้ก็แล้วกันนี่เรื่องของจดหมายมีเท่านี้นะแต่ผมก็สงสัยเหมือนกัน ในจดหมายฉบับนี้มันก็มาพอดีที่พวกเตรียมตัวจะไปวัดบานลโคแต่หากว่าเขาตั้งใจจะด่าผมนี่ผมไม่สะเทือนหรอกครับถ้าผมเลวตามนั้นผมไม่นำเรื่องนี้มาอ่านถ้าผมเลวตามนั้นจริงๆเรื่องก็ไม่เงียบไปถึงป่านนี้เรื่องตั้งยี่สิบสามสิบปีมาแล้วไม่งเงียบไม่ได้หรอกครับถ้าเรื่องเลวใหญ่ อันนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธท้าไม่ได้แก่ตัวแล้วหาโอตริมนุสธรรมเรื่องชานิยานต่างๆอันนี้ผมไม่ทราบผมมีอะไรบ้างแต่ว่าพระก็ดีเนรก็ดีอุบาสกาฎิกายก็ดีที่เข้ามาศึกษาพระกรรมฐา,านต่างคนต่างได้กันสำหรับรูปเหมือนรูปเหรียญน้องพ่อปานั้นเ้าบอกผมทำขึ้น ผมอาจจะทําก็ได้แต่ผมมีผมก็มีสิทธิ์จะทำํำในเมื่อผมไม่รู้สิทธิ์รูปครูบาอาจารย์มาแจกเกียวกนยังไงไปในเมื่อคุนกามีความกบพเดี๋ยวนี้ผมยังทําอยู่แต่ว่าสมัยนั้นยังไม่ได้ทําก็บังเอิญไปพบเข้าจริงๆว่ามีอยู่และผลจริงๆมหาศาลมากถึงก็คนเป็นลองกันหลาแบบ คราวหนึ่งเดินทางผ่านายิ้วายมีญาติโยมคนหนึ่งมาเอาข้าวมาทําบุญก็แจกให้ท่านแถ้าเป็นถวายก็แจกให้ผมไม่ได้คิดสตังค์ขากลับมาไปราชบุรีกลับมาทั้งบกมือเรียกกันใหญ่ทั้งคลองถามว่าเหรียญทองแดงทูปพระปานที่ติดมานาะมีไหมบอกยังมีเยอะต่างคนต่างก็เอากันต่างคนก็ต่างก็ทําบุญทว่าทําบุญเท่าไหร่เพบอกไม่ทราบหลวงพ่อไม่ได้ตั้งราคาไว้ ทำก็ให้ทำบุญก็ให้ไม่จะขอเฉยเฉยก็ให้ออใหแล้วก็มีโยงคนที่รับเป็นคนแรกบอกท่านไม่น่าจะให้เฉยเฉยถามว่าทำไมหลังจากท่านไปแล้วนะนม่ไมีเรื่องเกิดขึ้นสามเรื่องเรื่องแรกคือพกออกไปหลังบ้านเอาเอาเหรียญนี่แขวนก็ต้นไม้ยิงไม่ติดครับยิงเท่าไรก็ไม่ออกเบนเบนปืนไปทางด้านอื่นกระสนนัดนั้นตังปัง,ท,งทันที แล้บริการที่สองผมเองคล้องเหรียญนี้ไปให้หมอฉีดยาหมอแทงในข่าต้องเอาเหรียญออกจากตัวจึงแทงข่าที่บริการที่สามไม่ว่าเหรียญนี่มีประโยชน์มากลูกของเล็กๆกำลังวิ่งแข่งอยู่คนหนึ่งก็เกรงว่าแกจะมีอันตรายจากอย่างอื่นทำไปคล้องคอแกไว้ก็พอดีวันหนึ่งจะไปพายพานตกน้ำพอดีก็ว่าน้ำไม่เป็น ลอยไปนู่นหน้าบ้านโน่นกันชีให้ดูห่างไปประมาณสองร้อยเมตรก็บังเอิญเด็กนอนหงายไม่ตายเรื่องอัศจรรย์อย่างนี้ครับ้าบ้านเขาก็มาถามผมเอาเหรียญนี่ให้ดูเหรียญนี่เด็กอยู่ที่คอเด็กแล้วหมอคนที่ฉีดยาก็มายืนยันคกรกวัวควาวันนั้นมีเหรียญยู่สองพันเกือบหมดมึงมั่งกูมั่งมึงมั่งกูมั่งหมดเกือบหมด บางรายมาคนเดียวขอไปสิบอันทําบุญเผื่อลูก่อหลานท่านถามว่าเท่าไรผมบอกให้ต้องและไม่ตั้งราคาคนนั้นเผืรอสิบบอกท่านสักอง์ละสามสิบาทก็ดีก็เลยบอกว่าอย่าตั้งราคาได้โยมเป็นของหลวงป่านท่านนี่ความจริงไม่ได้แก้ตัวบอกความจริงให้ฟังด้วยการฟังเรื่องนี้ท่านฟังแล้วก็อย่าไปโกรธคนพูดนะ คนด่ามันนี่ดีมากคนต้องขอชมเชยแต่หน้าเสียดายว่าท่านไม่ได้เขียนชื่อของท่านมาผมขอให้สันสมยาท่านว่าท่านนี้คือว่าคุณแอบ,บดา่าคำว่าคุณแอบ,บดา่าไม่ได้มาที่ชื่อคนคือแอบ,บแอบ,บดา่าไม่ด่าตัวหน้าดา่ามแล้วก็แอบบไม่ไม่เห็นไม่ให้รู้ไม่แต่กระตั้งชื่อ ก็จริงว่าความต้องการของคนแอบดา่านี่จะดา่าผมจะทําลายผมแล้วทาลายวัดบารงโคถ้าใจคิดว่าผมจะไปแย่งทรัพย์สินที่วัดบารงโคก็เป็นไปไม่ได้เพราะการไปวัดบรรุงโคก็ผมเที่ยวแรกหมดเงินไปคิดแล้วทั้งหมดประมาณหมื่นบาทเศษมันเสียแล้วผมก็ต้องเสียอะไรได้ทางวัดที่ญาติโยมบริษัทมาทําบุญเพราะนั้นก็ไม่ได้ ต่อไปถ้าวันที่ยี่ห้าพฤศจิกายนจะหนักกว่านั้นมากขบวนอาจจะใหญ่กว่าเดิมตั้งหลายเท่าอาจจะเกินสิบเท่าพระดาลูกหลานของผมมากทุกคนก็อยากจะมาจัดการวัดบรรโคเพราะนักการพ่อปานที่วัดบรรโคเองอยากจะเห็นวัดถ้าผมมีความเข้าใจว่าจดหมายฉบับนี้ท่านบระครูให้ใครเขียนด่ามาแล้วผมก็ไม่ไป แล้วประโยนช์จะเป็นไงวัดบังโคขาดไรายได้ผมก็ยังเพิ่มไรายได้ตามปกติของผมอยู่ผมอยู่วัดนิยาตาโยมาก็ไม่เสียกําลังใจแต่ว่าเข้าใจว่าผู้เขียนจดหมายนี้ไม่ได้มีเจตนาจะบะดาผมตรงการด่าแบบนี้ท่านก็ไม่รู้จักผมซะด้วยที่ท่านบอกว่าผมบวชมาจากที่อื่นแต่ความจริงไม่รู้เรื่องของผมเลย ผมบวชวัดบารมีโคท่านยังไม่รู้เรื่องเรื่องอื่นท่านจะรู้ได้ยังไงทีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องท่านหญ่เข้าใจได้ดีและรู้ดีกว่าอื่นคือการมุดมุง้งเข้าไปหาลูกสาวคนที่มารักษาตัวที่วัดบารมีโคอันนี้ท่านจะรู้ดีมากจนท่านหลวงพ่อปานสั่งให้ศึกออกไปให้เงินแปดสิบบาทให้ไปซื้อเครื่องศึกแล้วก็ศึกเสียแล้วก็ศึกตามคำสั่ง ถ้าว่าจะไปทีฟังแล้วผมไม่โกรธเพราะอะไรเพราะว่าผมกําลังจะหาจดหมายด่าผมไม่รับจดหมายด่าแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงนี่ทุกองต้องพยายามนะอย่าลืมว่าผมเนี่ยเขาใช้เสียงด่าตัวหน้าผมยังนิ่งได้แต่ว่าน่าด่ามากๆกก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าการใช้จดหมายด่าเนี่ยมันชินมีคน ที่คิดรับมาแล้วจาก้ะมาอยู่ที่นี่เกินกว่าสองร้อยฉบับด่าตรงๆแบบนี้พผมอ่านที่ไรผมก็ยิ้มทุกถีแต่เศษกระดาษไปใช้กำลังใจของเราต้องวัดเขาด่ามาแล้วก็ต้องดูตามที่พระพุทธเจ้าทรงจัดที่พระพุทธเจ้าทรงจัดว่านัตติโลเกอานินทิโตคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลก นินทาปรปสังสาคขึ้นชีวันนั้นนินทาเราสันเสริญเป็นธรรมดาของชาวโลก <c oughs> เราจงอย่ากโกรธคนนินทา <c oughs> แล้วก็อย่าดีใจปลื้มใจเกินไปสำหรับคนสันเสริญทั้งนินทาเระสันเสริญไม่ได้มีประโยชน์กับเราเลยหมายความเขานินทาเราว่าชั่วแต่เราไม่ได้ชั่วตามเขาอย่างจดหมายฉบับนี้ หนังสือที่คนแอบด่าส่งมาให้ชื่อว่าคนแอบด่านะไม่ใช่ชื่อคนแอบแอบด่าแล้วก็ส่งมาอย่างนี้อ่านแล้วก็น่าเคอเราะมากกว่าน่าเสียใจเริ่มต้นพับท่านบทมาจากที่อืน่นอาศัยว่าบาร,รโคอยู่ท่านที่พอใจแล้วแล้วก็ท่านด่ามาแล้วก็ดูเราชั่วตามนั้นไหม ไช้ชั่วตรงไหนปรับปรุงใจปรับปรุงกายเยให้ดีย่า้ชั่วไปอีกต้องชมคนด่าว่าเขาติเราเขาเตือนเราให้ตัง้งความดีให้ทรงความดีไว้แต่ว่าถ้ามาเอินเราดีเราไม่ชั่วก,ก็จงอย่าโกรธคนด่าคนด่าเขาด่าว่าชั่วแต่เราไม่ชั่วเราก็ไม่ได้เลวไปตามคำกระพูดถ้าเราเลวก็ชมเราว่าดีเราก็ไม่ได,ดีตามคำกระพูด ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความดีหรือความชั่วอยู่ที่การปฏิบัติฉะนั้นขอบรรดาเพื่อน,ธธรรนพิสุทธิ์สมณนยญาติโยมุทธบริษัทฟังข่าวเล็กน้อยนี้แล้วจงอย่าเสื่อนใจความจริงคิดว่าท่านผู้นี้คุณแอบด่านี่คุณแอบดายก็ย่องด่าเงียบๆเ,เข้ามาส่งผมโดยเฉพาะ เข้าใจว่าจะไม่พอใจวัดบันโขทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นการตัดลาบฤทธิ์รลอนกันอย่างหนักสำหรับผมถ้าถูกดา่าผมยับยั้งผมได้สตังได้สตังตอนไหนผมไม่ไปผมก็ไม่ต้องจ่ายอเงินที่ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินได้เืินพิจิการได้อย่างน้อยๆจริงๆขบวนของเราขาบวนทั้งหมดจริงๆจ,จะต้องจ่ายเกินกว่าแสนบาท คนที่มีรถนำรถไปบ้างคนที่ไม่มีรถเหมารถไปทั้งหมดคิดรวมแล้วต้องเกินกว่าแสนบาทเป็นค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าไม่ไปเอาเงินเกินเว่าแสนบาทมารวมกันวาที่วัดท่าสงก็จะมีเงินมากขึ้นแล้วนอกจากนั้นเงินที่มันได้ญากโยมบริษัทมาทุกวันมาถวายเพื่อการก่อสร้างสังฆทานก็ตามทางวัดยังขาดไปเยอะผมมั่นใจว่าวันนั้น ทางวัดขาดเงินไปหลายหมืน่นบาทแต่ว่าผมก็ยำจะขาดก็ไม่เป็นไรทั้งนี้เพราะว่าเป็นการสนองความดีของครูบาอาจารย์และก็เป็นการสนองการตั้งใจดีของมันดาธาบุตรบริษัทที่ต้องการรรมัสการหลวงพ่อปานถึงที่วัดถึงแม้ว่าหลวงพ่อปานจะมาอยู่จะสถานที่นั้นเป็นสถานที่ท่านสร้างเป็นสถานที่ท่านบวชอยู่เป็นสถานที่ท่านบรรณะ เป็นอนุสรความดีรวมความว่าจดหมายนี้เป็นจดหมายดีขอขอบคุณคุณแอบดา่าขอให้ชื่อที่ว่าคุณแอบด่านะไม่ใช่ด่าตัวหน้าแต่เกรงใจว่าคุณแอบด่านี่แกจะได้รับผลน้อยไปด่ามาเงียบเงียบผมฉีกจดหมายก็เสียเปล่าก็เลยเอาจดหมายมาอ่านให้ท่านฟัง ว่ากำลังใจของคนในโลกนี้เป็นอย่างนี้ทุกคนยังคิดว่าขึ้นชื่อว่าชาวโลกมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือดร้อนถ้าเราเป็นหลงโลกคิดว่าเราจะมีความสุขเราก็จมปลังแต่ว่าจมไม่ลงจงคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของธรรมดาแล้วก็วัดกำลังใจว่าผมถูกดา่าเอาคำด่ามาอ่านให้พวกคุณฟัง คุณมีความรู้สึกยังไงถ้าคุณเป็นผมคุณจะมีความรู้สึกยังไงคุณอาจจะคิดว่าต้องแก้แค้นถ้าแก้แค้นเนี่ยมันเพิ่มอารมณ์ล่าร้อนนะถ้าอารมณ์เราคิดแค้นคนอื่นอยู่เพียงใดกำลังใจเราไม่มีความสุขการแก้แค้นไม่ใช่แก้แค้นส่วนตัวบุคคลพูดด่าเขาให้สัญญาชื่อว่าคุณแอบดา่า ถ้าคุณยะแก่แค้งคุณทราบนะคุณแอบด่าคุณอยู่ที่ไหน <c oughs> คุณแอบด่าส่งหนังสือที่สถานีแทนที่ไปนีส่สมเสรนี่ตัวจริงๆอยู่ที่ไหนตัวตัวจริงๆเดิมทีเดียวอยู่บ้านหมอ้อมันก็ไม่ถูกบ้านหมอสมัยนั้นไฟไหม้ไปหมดแล้วอาจจะไปอยู่สมเสรสีพญาสีกักพญาสีอะไรก็ได้ทั้งนั้นที่ไหนก็ได้ แต่คุณแอบด่ายจริงๆมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงคุณก็ยังไม่รู้จักเมื่อยังไม่รู้จักไม่แต่ตัวไม่แต่ชื่อเราก็ไม่รู้จักเราจะไปแก้แค้นยีงไหนถ้าคิดจะแก้แค้นมันก็อย่าเพิ่มความแค้นเป็นการรักษาความแค้นผูกความแค้นให้มากขึ้นวิธีแก้แค้นคือต้องทําลายเหตุของความแค้นนั่นคือกิเลสตัทสะ วิธีทาลายความขัน้ในย่อยยับไปก็คือคิดว่ามันเป็นฮรรดาของชาวโลกเราต้องดูพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้านะ่ะท,ท,ทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์เป็นพระพุทธเจ้าแท่แท้ยังถูกชาวบ้านเขาดา่าคนที่อาศัย,พ,พ,ย,ย,รศยพระพุทธเจา้ากินด่าพระพุทธเจ้าอย่างสุภิยะปริภาชกอาศัยพระพุทธเจ้ากินแท้ พระพุทธเจ้าไปไหนก็ติดตามไปพระบิณฑบาตก็เดินตามพระชาวบ้านก็ใส่บาตรด้วยแกยังนั่งดา่าพระพุทธเจ้าได้ตลอดคืน <c oughs> แล้วคนประเภทนี้จะถืออะไรเป็นสาระพระพุทธเจ้าฟังแล้วพราก็ไม่ทรงโกรธพระเสด็จเทืินใจมากราบทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบที่ได้ทรงยับยั้งวอยา่าสนใจคำมินทานและสรรเสริญวางทิ้งไป พิจารณาดูตัวเราว่าคําด่าของเขาอันไหนบ้างที่ตรงตามความเป็นจริงอย่างที่คุณแอบด่ามานี่มองแล้วไม่เจอความจริงสักอย่างจะ่ไม่สะเทือนอะไรเรื่องผู้หญิงยิงเรือนี่ผมยกยอดแต่คนอาจจะเข้าใจว่าผมไปยุ่งกับผู้หญิงก็ได้แต่ใครมาใครไปผมถือเป็นกันเองเสมอถืมผู้เดียวกัน กำลังใจของผมอีนั่นหนึ่งใครจะทราบถ้าผมยุ่งจริงๆผมรวยจริงๆก็คงจะไม่ยากจนอย่างเดียวางเวลานี้ผมออกจากวัดไปไหนผมไม่เคยมีเงินหรือม,มีเงินติดตัวไปมากอย่างเก่งจริงๆเวลาที่ย้ายมาจากวัดโกมาป่วยผมมีตังค์ไม่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเองเป็นเงินก้นถุงอารมร,รดาเพื่อนบริษัทรวมความว่าทุกคนเลิก อย่าไปสนใจกับคำด่าพิจารณาความดีของช่ามชั่วของตรงเองดีกว่าเสียงของว่าแย่จมูกก็คัดวัดก็หนักขอยุติเแต่เพียงเท่านี้เข้ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแดบันดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนวิสุขสมณน็น้รับฟังทุกท่านสวัสดี